ราศีตุลกันเลยค่ะ
แต่คนดูโบราณ
คนราศีตุลค่ะ มาดูเลยค่ะ คนราศีตุลการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเป็นอย่างไรกันบ้าง คนราศีตุลตั้งจิตดีๆค่ะ อาจารย์จับไพ่ให้นะคะ
ว้าวราศีคนนั้น ราศีคนนั้น ซื้อมาไม่กล้าใช้ค่ะหญิง
อ่ะ คนราศีตุลค่ะ อ่า จะเอ็นดูดี หรือว่าจะให้กำลังใจดี หรือว่าจะดีใจด้วย อ้าว เรามาดูกันเลยค่ะ คนราศีตุลนะคะ ค่อนข้างมีความวิตกกังวลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ มีความรู้สึกว่า เหมือน เหมือนกับแบบว่า วิตกกังวลห่วงอะห่วงเรื่องงานมากกว่านะคะ กลัวว่างานจะไม่ราบรื่น กลัวว่าจะ ไม่ถูกใจ กลัวอย่างนั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องของอุปสรรคปัญหานะ แต่มีความรู้สึกว่าคุณมีความกังวลมากกว่า ในเรื่องของกิจการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องการทำงาน เรื่องธุรกิจการค้า งานประจำใดๆของคุณ ไม่ได้มีอุปสรรค แต่คุณน่ะมีความกังวลไปเอง อยากจะให้เงินมันงอกมันเงยขึ้นมาอีก เนี่ยคือในเรื่องของการเงินถ้าถามว่ามันมีโอกาสไหม มันก็มีโอกาสนะ เพราะคุณน่ะกำลังคิดอยู่เลยนะคะ ว่าเราจะเอาเงินไปต่อยอดอะไรดี จะทำยังไงให้การเงินมัน มัน มัน มันขยับขยาย หรือมัน มัน งอกเงยขึ้นมา อันเนี้ยการเงินอยู่ในอารมณ์แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนธันวาคมนี้คนราศีตุลในเรื่องการเงินจะคิดเรื่องเงินนะคะ จะไม่ได้บอกว่า จะมีเงินเข้ามาไหมไม่มีเงินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย แต่คิดเรื่องการเงินมากกว่า คิดที่จะทำยังไงที่จะต่อยอดให้เงินนั้นเนี่ยมันมัน ต่อสายยาวไปได้อีกนะคะ มาดูในเรื่องของความรักค่ะ เอ็นดู เอ็นดูนะคะ คนราศีตุลได้ไพ่ The Empress ค่ะ ไพ่ The Empress เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ perfect นะคะ perfect ในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะเอ่อ perfect ทุกอย่าง เขาเรียกว่าครบ ครบถ้วน เขาเรียกว่าครบถ้วนทั้งรูปสมบัติคุณสมบัติและทรัพย์สมบัติอย่างนี้ดีกว่านะ อ่า แล้วก็ คนราศีตุลเนี่ยนะจะมีผู้หญิงนะคะที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะมีความ perfect มีความสูงเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะค่ะเอ่อเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าถ้าคาดหวังถ้าถ้าคุณได้แต่งงานกันแล้วนะคะอยากมีบุตรนะ อยากมีลูกนะมีโอกาสได้เลยนะธันวาคมนี้นะคะมีโอกาสถือว่าในเดือนธันวาคมนี้มีโอกาสดีๆนะคะสำหรับคนราศีตุลที่จะได้ได้เจอได้เจอได้พบ หรือได้เกี่ยวข้องกับ ผู้หญิงนะคะที่มีอายุมากกว่าแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ ครบสมบูรณ์นะคะทำงานเก่งการเงินดีนะคะ perfect สมบูรณ์ดีแล้วก็มีมีความเป็นสุภาพสตรีด้วยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะคนราศีตุลนะคะ มาดูในเรื่องของสุขภาพค่ะ อือ ไม่ต้องกังวลนะ อารมณ์ก็ดี จิตใจก็ดีสุขภาพก็ดีเด็กล้วนๆแปลว่าแข็งแรงนะคะอารมณ์ดีค่ะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสุขภาพแข็งแรงดีนะคะแต่ อ๋อไม่ไม่ไม่แต่ไม่มีแต่นะคะดีค่ะนะคะ มาดูในเรื่องของโชคลาภค่ะ The Temperance นะคะอันเนี้ย ถ้าจะเสี่ยงโชคนะ มันเป็นเรื่องของ The Temperance เนี่ยเป็นเรื่องของสายน้ำนะคะ ถ้าอาจารย์จะให้เลขอะค่ะคนราศีตุลเนี่ยอาจารย์ให้เลขสองนะ นะคะหรือเลขห้าอ่ะ สอง เลขสองนะ เลขสามแล้วก็เลขห้านะคะ เนี่ย ถ้าถามว่ามีโอกาสเสี่ยงโชคแล้วมีโอกาสได้ไหมก็มีโอกาสได้นะคะอย่างที่อาจารย์บอกแต่อาจารย์เน้นเลขสองนะ คนราศีตุลอาจารย์เน้นเลขสองนะคะ ราศีตุลผ่านไปค่ะ